ไปยังมาพ่อ
โว้ย
แม่ซื้อถุงมือไปนะตอนนี้ปากมือไหล
พี่เก้า
อู้
ปะควา ว่าแต่ใช่
มาหน่อย
มันบ่ได้หรอกคือว่าบ่อยู่คือเก่า
วางมาก่อนมาก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถุงมือได้ใส่ได้ไร
บ่ได้ครับมันถุงมือมันทะลุ
ฮะ
คือเก่า
อย่างย่างมั้งแต่ละก็เป็นเหยียบของนี้ไม่แห ผมพร้อมลงในขี้ตมกูละมึงค่อยจับเอา
เออนี่ยังดีแน่เป็นหิน
เนี่ยจบเหยียบนี่ก่อน มันไม่ออก
โอ้ตัว
โอ้ยมันไม่ออกแล้ว
เดี๋ยวปะคอน่ะหมุนอยู่นั่น
นั่นละหมุนลงนั่นละ
ฝุ่นไปทางฝุ่น โอ้
ไหน
เปิด เนี่ยนั่น
โอ้
เดี๋ยวนะ
บีบมาปีให้
เดี๋ยวออกแล้วเอาตีออก
เดี๋ยวไอ้ดึง
ดึงออกดึงออก
นิ่นกล้วยครับ
โอ้ ออกมาเลยของครู
เออมากพอดีพอดีเศร้าหาเนี่ยเฮ้ย
จิ้มเลย
จ้ะ
เอานี่ไปน้ำ
ตัวนี้
มาทางนี้
บอสขึ้นทางหุ่นละบอสบอสฝุ่นแต่ใช่เราถาทางฝุ่น
โอ้มันย่างไก่แล้ว เอานี่ไปก่อน
ก็เลยได้
สูง
ตัวครับนี่นั่นนะ เดี๋ยวมัน ระวังระวัง
มันไปอยู่กลางเด้
พอนี่
แม่นออกและเตี๋ย
จังหวะ
บ่ออกหรอกอยู่ในตุ่มมาละ
ว้ายหมุนลงไป ไม่จมมันละ
เดี๋ยวเอานี่ก่อน ก็อันหน่อยมาหน่อยที่ทำนายกดเยอะเลย
โอ้โหใช้นี่
ปากมันเนี่ย
ที่กลางโอ้โหโดดออกที่ถึงหลังแห โอ้โห ออกกันละ